สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำเมนูขนมหัวเราะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เตรียมส่วนผสมทุกอย่างให้พร้อมค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เรามาร่อนแป้งนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ร่อนเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่ชามผสมค่ะ จากนั้นเราจะตีไข่จนขึ้นฟูนะคะ ใครจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นหัวตีแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ ก็จะต้องออกแรงหน่อยนะคะ ไข่ถึงจะขึ้นฟูค่ะ พอได้ไข่ขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่ น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะหมดค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ก็ตีต่อนะคะ ประมาณสามนาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ลงไปค่ะ สลับกับใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็คนเบาๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พอปั้นได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นำมาคลุกกับงาค่ะ ส่วนงานะคะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งแดดก่อนนะคะ ให้พอหมาดๆนะคะ เรียงใส่ถาดไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปทอดค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ หรี่ไฟเหลือไฟปานกลางค่ะ ทอดต่อไปจนกว่าจะหมดนะคะ ทอดให้มีลักษณะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขนมหัวเราะของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แป้งนะคะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ